สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้บังดาบี้กับบังรุดดี้นะครับ จะพาทุกคนนะครับไปเล่กล้วยด่างกันนะครับ
ขี้แหละมาขายขี้แหละ
เห็นเขาลง YouTube กันกะอีนะครับ ก็วันนี้ก็จัดมาแล้วครับทุกคนครับ ไปลงไป
นี่
ค่าได้ไหม
นอน
นี่นะครับกล้วยด่างนะครับทุกคนนะครับ
ข่าด่างไหม
เอ้ย <laughs> อะไรวะ
ข่าด่าง
ข่าด่างนะครับทุกคนนะครับอย่ากล้วยด่างนะครับโอเคครับอุ้ยทุกคนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเลยเก๋ๆนะครับทุกคนครับ
ครับผมไหม
ดีกว่าไหมพี่
บูทบันไหมครับ
เออไม่ครบไปเลยไปเลยมามาน้องมา นี่นะครับ ข่าด่างนะครับทุกคนครับ รั่วริมทางนะครับ นี่ครับอุ้ยน้องสวยไหมน้องนี่
นี่นะครับค่าดังแม่ค่าได้
นี่ครับทุกคนนะครับ ลายสวยมากนะครับทุกคนครับอืม ข่าด่างไอ้น้องตอนนี้ให้ให้กี่บาท
สิบ
สิบล้าน
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบอะไรมันสิบเปอร์เซ็นต์
สิบบาท
ตอนนี้ข่าด่างนะครับโอ้ยสุดยอดจริงค่านี้ เนี่ย อะไรเมื่อนั้น
มันถือว่าท้ายยังไง
นี่
ไปเลย